สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธี แชร์ Hotspot การแชร์ Hotspot มันก็คือแชร์เน็ต จากเครื่องหนึ่ง ไปยังเครื่องหนึ่ง ถ้าเพื่อนของเราไม่มีเน็ต แต่เรามีเน็ต เราก็สามารถแชร์เน็ตให้เพื่อนของเราเล่นได้นะครับ โดยการเข้าไปตรงนี้ครับ ตั้งค่าจะไปแชร์เน็ตให้เพื่อนเล่นด้วยนะครับ เมื่อเข้าไปตั้งค่าแล้ว เราก็มากดเพิ่มเติมนี่ครับ กดเพิ่มเติม กดเพิ่มเติมก็ แถวที่สองนี่ครับ การปล่อยสัญญาณและ Hotspot อันนี้คือเราจะเปิด Hotspot ให้เพื่อนมาแชร์เน็ตไปเล่นด้วยนะครับ เพราะเครื่องของเรามีเน็ต แต่เพื่อนเราไม่มีเน็ต เราก็ให้เพื่อนของเราเปิด Wi-Fi ไว้ก่อน แล้วเราก็มาเปิด Hotspot ของเรานี่ฮะ กดเข้าไปตรงนี้ฮะ การปล่อยสัญญาณและ Hotspot กดเข้าไป เมื่อเข้ามาตรงนี้แล้วแถวบนนี่ครับ Wi-Fi Hotspot เราก็เข้าไปเปิด Hotspot ของเราก่อนนะครับ เข้าไป อันนี้ปิดอยู่ครับ ปิด Hot Wi-Fi Hotspot ปิดอยู่ แล้วก็เราก็เปิดเปิดให้เลื่อนมาด้านขวามือนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ปิดอยู่กับปิด แล้วเปิดแล้วก็ให้มันเลื่อนมาด้านขวามือนะครับ พอมันเลื่อนมาด้านขวามือ สัญญาณ Hotspot ของเราจะขึ้นโชว์นะครับนี่ครับ ตรงมุมด้านบน อันนี้คือสัญญาณ Hotspot ของเรานะครับ เมื่อเราเปิดแล้ว เราก็จะให้รหัส Hotspot ของเราเชื่อมต่อเลยครับ ถ้าเราไม่ให้รหัส Hotspot ของเราเพื่อนเราก็เล่นไม่ได้เลยครับ เราเข้ามาตรงนี้ครับ ตั้งค่า Wi-Fi Hotspot กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไป อันนี้คือรหัสนะฮะ จะมองไม่เห็นครับ จะเป็นจุดๆมองไม่เห็น แล้วก็เข้ามาตรงนี้ครับ ตรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วก็เข้าไป กดเข้าไป รหัสก็จะโชว์ครับ อันนี้คือรหัส hotspot ของเรานะครับ ก็ให้เพื่อนกดตามนี้ครับ ตามที่มันโชว์ขึ้นมานะครับ เมื่อเพื่อนของเราเปิด Wi-Fi เครื่องของเขาแล้วเขาก็จะกด รหัส hotspot ของเรานะครับ กดครบแล้วเครื่องของเขาก็จะมีเมนูขึ้นเชื่อมต่อ เพื่อนก็จะกดเชื่อมต่อจากนั้นเขาก็จะเล่นเน็ตได้เลยครับ การที่ แชร์เน็ตก็เป็นแบบนี้นะครับ แชร์เน็ตก็หมายถึงว่า ปล่อย hotspot จากเครื่องหนึ่ง ให้เพื่อนเปิด Wi-Fi และเชื่อมต่อ hotspot ของเราไปเล่นถึงจะเล่นเน็ตได้ก็เป็นแบบนี้นะครับ หรือจะไปทวนให้ดูนะครับ ออกไปก่อน ออกหน้าจอ ออกไปก่อนครับ ถ้าเพื่อนเราไม่มีเน็ต แต่เรามีเน็ต เราจะ ให้เพื่อนของเราเล่นเน็ตด้วย แล้วก็เข้าไปเปิด เราจะเข้าไปเปิด hotspot ของเรา ตั้งค่าก็เลื่อนมา เพิ่มเติม กดเพิ่มเติมก็มา ตรงปล่อย การปล่อยสัญญาณ hotspot เมื่อสัญญาณ hotspot ขึ้นมา ถ้าถ้าเราปิดจะไม่มีสัญญาณตัวนี้ นี่คือสัญญาณ hotspot สมมติว่าปิดนะครับ ปิด เราปิด กดตัวนี้มันก็จะปิด เลื่อนมาด้านนี้มันปิดครับ ปิด ไม่มีสัญญาณ hotspot ขึ้นครับ อันนี้ก็บอกว่าปิด เราเปิดครับ เปิด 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 Wi-Fi ไว้ตลอด ตั้งค่า นี่ อันนี้เราเปิดนี่ก่อนครับ เปิด เมื่อเราเปิดแล้วจะเห็นสัญญาณไวสัญญาณ hotspot ขึ้นมา เราจะแชร์เน็ตให้เพื่อนครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ครับ ตั้งค่า ตั้งค่า Wi-Fi นี่ครับ ตั้งค่า Wi-Fi Hotspot เราก็กดเข้าไปครับ กดเข้าไป มันจะมีรหัสครับ ถ้าเขาไม่รู้รหัสเรา เขาก็ เชื่อมต่อกับ จากเน็ตของเราไปเล่นไม่ได้ครับ เราต้องให้รหัสของเขา กดตัวนี้ครับ กดตรงแสดงตรงจุดสี่เหลี่ยมนะครับ นี่แถว Wi-Fi เรามองไม่เห็นครับ นี่คือรหัสของเครื่องนี้นะครับ เครื่องเราจะแชร์ให้เพื่อนครับ เราต้องไปแสดงรหัสให้เพื่อนดูก่อนครับถึงจะรู้กดเข้าไปตรงนี้ครับ สี่เหลี่ยม กดเข้าไป รหัสโชว์ขึ้นมาแล้วครับ ก็ให้เพื่อนเปิด Wi-Fi มือถือของของเขา ให้เขาเปิด Wi-Fi นะครับ เครื่องของเขา มันถึงจะเชื่อมต่อกับ Hotspot ของเราได้ ให้เพื่อนเราเปิด Wi-Fi เครื่องของเขาแล้วก็นี่ฮะ มาดูรหัสของของเราเนี่ยฮะ ตามนี้เลยครับ D E แปด F นี่ฮะ ตามนี้เลย กดตามนี้ พอกดเสร็จ พอเขากดตัวนี้เสร็จ เครื่องของเขาก็บอกว่าให้เชื่อมต่อ เขาก็กดเชื่อมต่อของเขา แล้วเขาก็จะเล่นเน็ตของเราได้ครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi Hotspot ก็อย่างนี้ครับ จะทวนให้ดูนะครับ ออกก่อน ออกไป ถ้าเพื่อนเราไม่มีเน็ตนะครับ เพื่อนเราไม่มีเน็ต แต่เรามีเน็ต เราจะให้เพื่อนเราเล่นเน็ตจากเรา เราต้องแชร์ Wi-Fi จาก Hotspot ของเราให้เพื่อนนะครับ เราก็เข้าไปตรงนี้ครับ ออกนี่ก่อน แล้วก็เข้าไปตั้งค่า พอเข้ามาตั้งค่าแล้วก็มาที่เพิ่มเติม พอมาที่เพิ่มเติมเราก็ไปที่การปล่อยสัญญาณ Hotspot แล้วก็เข้าไป พอเราเข้ามาเราก็มาที่ Wi-Fi Hotspot พอ Wi-Fi Hotspot แล้วก็เปิด เปิดก็ hot เปิดอย่างเงี้ย คือสมมติว่ามันปิดอยู่ เราก็เปิดครับ สมมติว่ามันปิดอยู่อย่างนี้ เราก็เปิดก่อน เปิด พอเราเปิดสัญญาณ Hotspot ก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ และจากนั้นก็ให้รหัสของเราให้เพื่อนเชื่อมต่อแล้วครับ รหัสแถวนี้ครับ การตั้งค่า Wi-Fi Hotspot เราก็ให้รหัสเพื่อนเราไป เราก็กด